ท่องทุกคืนก่อนนอนและตื่นนอนค่ะ ใช่เลยค่ะ การที่เรานะคะสวดมนต์นะคะ ตอนก่อนนอนก็เป็นการชำระล้างจิตของเรานะคะ ให้สะอาดนะคะ ก่อนที่เราจะนอน เพื่อให้เราเนี่ยนอนได้อย่างมีความสุขนะคะ ก็จะอยู่กับคลื่นบุญนะคะ คลื่นความสะอาดค่ะ การนอนหลับก็จะมีประสิทธิภาพดี ส่วนพอเวลาที่เรานะคะตื่นมาตอนเช้าเนี่ย การที่เราสวดมนต์ตอนเช้านะคะ ก็จะเป็นการที่เราเนี่ยเริ่มต้นวันใหม่ด้วยสิ่งดีๆนะคะ เป็นการรับพลังสิ่งดีๆนะคะ เข้ามาสู่ชีวิตของเรา ก็จะทำให้วันนั้นเนี่ยเราเริ่มต้นด้วยอารมณ์ที่แจ่มใสนะคะ อารมณ์ที่อยู่ในบุญค่ะ พอเวลาเราอยู่ในอารมณ์ของบุญแล้วนะคะ บุญนั้นก็จะเป็นพลังในการหนุนชีวิตนะคะ หนุนส่งชีวิตเราให้ดีค่ะ สังเกตว่าวันนั้นนะคะ ทุกอย่างในชีวิตของเราก็จะราบรื่นค่ะ พยายามทำอารมณ์ให้ดีนะคะ ให้ยิ้มกับตัวเองนะคะ ทุกวันค่ะ แล้วก็ให้คิดนะคะ มองโลกในแง่ดีค่ะ ให้หาความสุขนะคะ จากตัวเราเองให้ได้นะคะ ขอบคุณที่เรานะคะยังได้ตื่นขึ้นมานะคะ แล้วก็ได้มาสะสมบุญในวันใหม่ค่ะ ได้มาเก็บความดีนะคะ ได้มาบันทึกบุญค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มต้นวันด้วยสิ่งที่ดีนะคะ เวลาทำอะไรนะคะ ก็ให้มีสติค่ะ แล้วก็ให้อยู่กับอารมณ์นะคะ ที่เบานะคะ อารมณ์ที่ดีค่ะ พยายามให้รักษาอารมณ์ให้ดีค่ะ สังเกตนะคะว่าถ้าเรานะคะสวดมนต์อยู่กับพุทธมนต์และรักษาอารมณ์ให้อยู่กับพุทธมนต์ให้มีอารมณ์ที่ดีนะคะ เราก็จะปล่อยวางความทุกข์ได้ง่ายค่ะ ก็จะดึงคลื่นพลังบุญพลังแห่งความสุขเข้ามาที่ตัวเราได้ง่ายขึ้นนะคะ วันนั้นเราก็จะเป็นผู้ที่โชคดีแล้วก็มีกำไรทั้งวันเลยนะคะ ถ้าเราทำได้แบบนี้ทุกๆวันจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีนะคะ ความดีของเรานะคะ บุญกุศลนะคะ ก็จะสะสมเพิ่มมากขึ้นค่ะ เราก็จะเป็นผู้ที่ไปไหนนะคะ ก็จะนำบุญนะคะ ไปในสถานที่แห่งนั้นค่ะ จะทำให้สถานที่เหล่านั้นนะคะ มีความชุ่มเย็นนะคะ แช่มชื่น แล้วก็มีแต่สิ่งที่ดีหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของทุกๆคนนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ